สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาเปิดขายนะคะ เป็นงานมีดหมอขนาดใบ 5 นิ้ว แล้วก็งานมีดอีเหน็บขนาดใบ 6 นิ้วนะคะ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก S50C ชุบน้ำมันนะคะ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงทั้งหมดค่ะ ส่วนราคาอยู่ที่เล่มละ 1,000 บาทถึง 1,500 บาทนะคะ มาที่เล่มแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นงานมีดอีเหน็บขนาดใบ 6 นิ้วนะคะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ 5 มิลเรียวปลายนะคะ เล่มนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ปลอกคอตรงนี้เป็นทองเหลืองนะคะ ลูกค้า ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเล่มที่สองนะคะ เล่มนี้ขนาดใบ 6 นิ้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ด้ามฝักเป็นไม้พยุงนะคะ เล่มนี้เป็นงานไม้พยุงติดกระพี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาเล่มละ 1,400 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนสามารถแคปหน้าจอทักแชทสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานมีดหมอขนาดใบ 5 นิ้วนะคะ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุง ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่เล่มละ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ทางเพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ หรือว่าติดต่อผ่านเบอร์โทรนะคะ 0981278635 นะคะ LINE ID JOYLY992 ค่ะ โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ถ้าจะโอนเงินโอนได้แค่บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ธนาคารกรุงเทพจิราภาโพตาเท่านั้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ